ข้อ16วัฏจักรน้ำในบริเวณหนึ่งขอทบทวนนิดนึง วัฏจักรน้ำเริ่มจากอะไรคะหมายเลขอะไรคะ หมายเลขหนึ่งเกิดการอะไรของน้ำคะการระเหยกลายเป็นไอน้ำในบรรยากาศแล้วจากนั้นนะคะไอน้ำมันไปเจอความเย็นเกิดหมายเลขสองก็คือการควบแน่น เป็นละอองน้ำเด็กๆจดไว้นะละอองน้ำรวมตัวกันเป็นเมฆจากนั้นถ้ามันมีปริมาณหนักมากพอมันก็จะตกลงมาเป็นฝนโอเค คำถามก็คือจากเมฆมาเป็นฝนมีการเปลี่ยนสถานะไหม สถานะเดิมหรือเปลี่ยนสถานะคะเมฆเป็นของเหลวฝนก็เป็นของเหลว ตรงที่แหล่งน้ำระเหยไปเป็นไอน้ำเปลี่ยนสถานะไหม จากของเหลวกลายไปเป็น แก๊สการควบแน่นก็เปลี่ยนจากแก๊สกลายไปเป็นของเหลว วัฏจักรน้ำข้อใดกล่าวถูกต้องเด็กๆตอบข้ออะไรคะ ข้อที่สองกระบวนการควบแน่น ของไอน้ำเป็นละอองน้ำถูกต้อง